สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะนะคะเป็นหน่วยงานหนึ่งในกระทรวงคลังทำหน้าที่บริหารหนี้สาธารณะดูแลตั้งแต่การกู้เงินการบริหารหนี้แล้วก็การปรับโครงสร้างหนี้ค่ะสิ่งที่เราดูก็คือหนี้ของประเทศนะคะหน่วยงานเดียวที่สามารถกู้เงินให้กับประเทศได้ก็คือกระทรวงคลังโดยสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะค่ะสบนมีหน้าที่กู้เงินนะคะแหล่งการกู้เงินอันหนึ่งก็คือการกู้จากประชาชนเครื่องมือหนึ่งที่เราออกมาก็คือเราขายพันธบัตรออมทรัพย์ผ่าน Wallet สบมภายใต้แอปเป๋าตังตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้เทคโนโลยีตั้งแต่ end to end นะคะไม่มีการใช้กระดาษเลยใช้ Hybrid Blockchain มาใช้อันนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงเครื่องมือการกู้เงินของรัฐบาลได้ดีที่สุดเรื่องที่สองที่เราใช้ก็คือเรื่องของการให้บริการศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษา เรามีระบบซึ่งเป็น end to end เนี่ยเป็นเทคโนโลยีในการเชื่อมโยงข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐทั้งหมดเพื่อให้บริการจดทะเบียนค้นหาข้อมูลที่ปรึกษาค่ะส่วนสุดท้ายเป็นการบริหารภายในเรามีระบบที่การใช้บริหารภายในโดยดึงข้อมูลทั้งหมดที่มีในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของข้างในเองเพื่อมาใช้ในการบริหารในการกู้เงินของประเทศค่ะแม้ว่าเราจะเป็นหน่วยงานที่เป็น Digital มากแล้วนะคะแต่สิ่งที่เราอยากมุ่งไปสู่ก็คือเป็น data driven organization คือการทำงานของเราจะใช้ข้อมูลในการวิเคราะห์ในการทำงานให้ดีขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเป้าหมายสุดท้ายอยากเห็นเป็นเป็นองค์กรที่เป็น data driven อย่างแท้จริงค่ะค่ะก็ในนามสบนก็รู้สึกดีใจนะคะที่ทางสพรเห็นความพัฒนาขององค์กรของเราที่ก้าวเข้าสู่เป็นหนึ่งในท็อปองค์กร Digital นะคะแล้วก็พวกเราทุกคนในนามของเจ้าหน้าที่สบนก็ยืนหยัดแล้วก็มั่นใจว่าในอนาคตเราก็จะมุ่งเข้าสู่องค์กรที่เป็น Digital อย่างแท้จริงค่ะ